วันนี้ทำกับข้าวอีกแล้วพี่น้อง วันนี้จะทำกับข้าวกินเย็น ว่าจะทำไก่ต้มน้ำปลา ต้มแบบบ้านๆ ต้มแบบเตาถ่าน เครื่องปรุงก็มีตะไคร้เด้อพี่น้องเอ้ย ตะไคร้ปลูกเองก็เลยเก็บมาหลายหน่อยหนึ่ง ทุบตะไคร้ให้มันบุบๆสักหน่อย กระเทียมก็ทุบคือกันเด้อพี่น้อง โอ้กระเด็นพร้อม นี่ รากผักชีนี่สำคัญเนี่ย อันนี้จะเอาต้มด้วยนี่รากผักชีเนี่ย รากผักชีก็ทุบๆจังหน่อย โอ้กระเด็นกระดอนใหญ่เลย ทุบแรงโพดเลย แล้วก็มีพริกไทยดำเด้อ พริกไทยดำนี่ก็จะทุบคือกัน เตรียมของใส่หม้อแล้วก็จะต้มเด้อ ผมว่าจะเอาไปเตรียมอยู่บนเตาเนี่ยกลัวหม้อมันจะไหม้เพราะว่าผมยังไม่ใส่น้ำผมจะใส่น้ำทีหลัง ขั้นแรกก็เอาตะไคร้รองหม้อก่อน รองตูดหม้อ ไม่ให้เนื้อไก่ไม่ให้ไก่มัน ถูกกับหม้อ โดยตรง ตะไคร้ปลูกเองก็เลยเอาหลายหน่อยนึง เอาตะไคร้ใส่ เอารากผักชีใส่ กระเทียมที่ทุบไว้นะใส่ เหลือพริกไทยดำเดี๋ยวค่อยทุบทีหลัง ทีนี้เอาไก่ใส่เลย นี่ไก่ นี่เพิ่งซื้อมาจากโลตัสเนี่ยล้างน้ำสะอาดละ สี่ขาเลยเนี่ย ที่นี่เดี๋ยวจะไปเอาน้ำมาใส่เด้อ ส่วนพริกไทยดำนี่ <coughs> ทุบก็เคียงไม่ได้ผมก็ใช้โคกตำเอา ตำเอาพอ ตำเอาค่อยๆพอเม็ดมันแตก พริกไทยดำ ก็วันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งเด้อที่ขอใช้เสียงเป็นภาษาโคราชเด้อ ฟัง ช้าๆไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามเอา ทีนี้ใส่น้ำก็ใส่พอท่วมไก่นี่เด้อไม่ต้องใส่หลายดอก แค่ท่วมไก่พอแล้วเนี่ย ทีนี้ก็ยกหม้อไปข้างเตาได้เลยเนี่ย ถ่านคุแล้วก็ ใส่เตาเลยอ่ะข้างเตาเลยดิ ทีนี้ก็ข้างไว้รอให้เดือดเด้อ เดือดแล้วยังค่อยใส่น้ำปลา ในช่วงที่เรารอน้ำเดือดเราก็มาทำน้ำจิ้มกันเลย น้ำจิ้มก็ไม่มีอะไรหรอกครับมีกระเทียม แล้วก็มีพริกพริกวันนี้ใช้พริกขี้หนูสวน ปลูกไว้ข้างบ้าน แล้วก็รากผักชีแล้วก็มะนาวน้ำตาลปี๊บ น้ำปลาแค่นี้แหละครับ ทีนี้เราก็มาตำกันเลยตำน้ำจิ้ม เดือดแล้วก็มาใส่เครื่องปรุงกันครับ ใส่น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลปี๊บบ้านเองน่ะ ใส่ประมาณ ช้อนโต๊ะ ไก่ต้มน้ำปลาก็จะใส่น้ำปลาหลายหน่อยนึงเด้อ ใส่น้ำปลาจาก2 ทัพพี ขอให้เป็นน้ำปลาแท้เด้อจะได้หอมๆ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวจักทัพพีหนึ่ง อันนี้ซีอิ๊วดำเด้อ ซีอิ๊วดำนี่จักครึ่งทัพพีก็พอแล้วเนี่ย จักช้อนโต๊ะหนึ่งก็พอแล้วเนี่ย แล้วถ้าใครชอบเด้อ บางคนก็ อาจจะใส่หลายใส่หน่อยก็แล้วแต่ชอบแต่ผมว่า ใส่ครึ่งทัพพีแล้ว พอดี หอมเลยที่นี่ ใส่เครื่องปรุงไปแล้วก็หอมเลย ทีนี้ก็ ปิดฝาหม้อไว้เดี๋ยวผมจะมาพลิกอีกทีหนึ่ง สำหรับไก่ต้มน้ำปลาก็จะต้มนานหน่อยนึงต้มเป็นชั่วโมงแหละ อ้าวดูทั่วพี่น้อง ลืมใส่ใบเตย เดือดน้ำเดือดทั้งสองทีเรายังนึกได้อ่ะ ใส่ทีหลังหมูใส่ จักสอง อันจักสองจุก ใบเตยก็อยู่รอบๆบ้านนี่นะ ลืมนึกว่าเนาะ ขยี้ขยี้มันออก เร็วๆจักหน่อย ลืมใส่ใบเตยพี่น้องเลย ก็อย่าหาทำคือฉันเด้อ อ่ะใส่ทีหลังก็หอมคือกันน่ะ ให้ใบเตยไปอยู่ใต้ๆจะได้ร้อนๆ โอ้ที่นี่ก็จะพลิกจักหน่อยก่อน พลิกเอาด้านบน ลงไป โอ้ สำหรับถ่านก็ไม่ต้องใส่อีกดอกเด้อ เพราะว่าช่วง หลังจากที่มันเดือดแล้วนี่ก็ จะให้มันเดือดแบบไฟอ่อนๆ ก็จะให้มันเดือดไปจนถ่านยุบพุ่นแหละจนถ่านหมดพุ่นแหละ คือที่ซุกแล้วเหรอครับเนี่ย ต้มกันนานแล้วล่ะ ไฟก็เริ่มอ่อนลงแล้วล่ะ อุ้ยเปื่อยแล้วแหละเนี่ย อุ้ย นี่เปื่อยแล้วเลยเนี่ย หอมก็หอมโอ้ย ทำไมมันจะอร่อยปะนี้ อ่ะที่นี่ก็จะปรุงหม้อแล้วครับ ไฟก็อ่อนลงพอดีเนี่ยเห็นไหมเดือดค่อยๆ อ่ะปรุงแล้วล่ะเนี่ยอ่ะ สุกแล้ว มาลองตักใส่จานเสิร์ฟดู เป็นยังไง สีอย่างงามเลยพี่น้อง โอ้ยงามงามงาม เอาน้ำราดจักหน่อยเนาะ น้ำมันผมก็ชิมเลยเด้อ รสชาติพอดีกลมกล่อม ไหนลองดูเนื้อ โอ้ สุกสุก กำลังพอดีเลยนี่ ไหนลองชิมจะคำดูนะ น้ำจิ้มอย่างอร่อย ให้เด้อชิมจะคำกันเด้อ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้น้ำมันก็ รสชาติอร่อยเด้อ จะคำก่อน เด้อจะคำก่อนเด้อ สุดยอดเลยไก่ต้มน้ำปลาบ้านๆเด้อ เตาถ่านโบราณ ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับไก่ต้มน้ำปลาแบบบ้านๆเนาะ ต้มแบบ ต้มกับเตาถ่าน อู้อร่อยครับ สุกแล้วอร่อยครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามดูตั้งแต่ต้นจนจบ ก็ วันนี้ก็อีกคลิปหนึ่งที่ใช้ภาษาโคราชภาษาดั้งเดิม เผื่อใครฟังไม่เป็นฟังไม่ออกก็คอมเมนต์บอกถึงเด้อ แล้วก็ ใครที่ชอบหรืออยากให้พูดแบบนี้ไปเรื่อยๆก็คอมเมนต์บอกดา ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตาม ตอนนี้ก็จะไปกินข้าวพอดีทำตั้งแต่3 โมงกว่าๆจนตอนนี้6 โมงก็จะไปกินข้าวพอดีข้าวเย็น ครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านเด้อใครที่ดูคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำรวยมีความสุขทุกคนสวัสดีครับ